สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างแอร์กบินทร์นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำคลิปซ่อมแอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าแอร์ตัวนี้เป็นอะไรนะครับผมอาการเสียวันนี้นะครับเขาแจ้งมาว่าแอร์มันไม่สามารถทำความเย็นได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำงานตรวจเช็คกันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตรีโมทนะครับไฟสถานะคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับแต่ทำไมแอร์มันไม่เย็นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูคอยล์ร้อนกันนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูคอยล์ร้อนกันนะครับผมคอยล์ร้อนก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับแอร์ตัวนี้นะครับก็จะมีขนาด 150,000 BTU นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูชุด control กันนะครับผมว่ามันเป็นอะไรนะฮะพอเปิดออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจเช็คกันนะครับว่าเราจะเช็คกันยังไงนะครับเพื่อนๆวิธีตรวจเช็คก็ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆจำช่วงต้นคลิปได้ไหมครับรีโมทมันโชว์สถานะว่ามีไฟสั่งมาที่คอยล์ร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเช็คดูนะครับว่ามีไฟมาจริงไหมนะครับเพื่อนๆพี่ก็จะใช้อุปกรณ์เช็คนอกสายแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ ขา1กับขา2นะครับจะเป็นไฟสั่งที่มาจากคอยล์เย็นนะครับแสดงว่าแอร์ตัวนี้มีไฟสั่งมาอยู่นะครับเพื่อนๆถ้ามีไฟมานะครับเครื่องเช็คนอกสายมันก็จะร้องตีดๆนะฮะ2ขาแรกจะเป็นสายไฟที่มาจากคอยล์เย็นนะฮะพี่ก็ไล่สายนะครับไปเจอจุดเสียนะครับก็จะเป็นจุดนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกัน
ขั้วหลวม แอร์ขั้วหลวม ขั้วมันหลวม
โอเคครับตอนนี้นะครับเราพอจะรู้สาเหตุแล้วนะครับอาการเสียตัวนี้นะครับขั้วตัวนี้นะครับที่มาสั่งจากคอยล์เย็นนะครับมันหลวมอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาทำการแก้ไขกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับขั้วตัวนี้นะครับมันหลวมนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาคีมบีบนะครับให้มันตีบๆนะครับแล้วก็เสียบไปที่เดิมนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวพี่ก็จะสรุปเลยนะครับผมอาการเสียวันนี้นะครับขั้วสายไฟมันหลวมแล้วก็มันหลุดออกมานะครับสาเหตุอาจเกิดจากอุปกรณ์มันร้อนนะฮะแล้วก็มันขยายตัวนะครับเลยทำให้อุปกรณ์มันหลวมแล้วก็หลุดออกมานะครับพี่ก็แก้ไขโดยการบีบให้มันแน่นๆนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับแค่นี้เครื่องก็สามารถกลับมาทำความเย็นได้เหมือนเดิมแล้วนะครับพี่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ